สวัสดีครับ แฟนเพลงแฟนหมอลำทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้นะครับ ช่องของเราจะพาทุกคนมาดูศิลปินคนดังนะครับ กับเมนู ที่เรียกได้ว่าหลายคนต้องอึ้งนะครับนะครับ ก็คือต้มอึ่งนะครับ เรียกได้ว่าศิลปินคนนี้ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเรียกได้ว่าเมนูที่โปรดปรานของน้องนะครับ ก็คือต้มอึ่งหรืออึ่งนะครับ อึ่งก็คือเป็นสัตว์ เอ่อ เรียกได้ว่าก็ ตัวจะคล้ายๆกบนั่นแหละครับ สัตว์ประเภทเดียวกันเนาะนะครับ ก็มีขาสี่ขาแล้วก็ตัวเล็กๆนะครับ ก็มีจะมีไข่เนาะนะครับ เป็นอาหารโปรดของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เรียกได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งมักจะ เอ่อ มีความสุขทุกครั้งที่ได้กินอาหารชนิดนี้เนาะ หรือต้มอึ่ง หรือเป็นพวกปิ้ง
ยาวาดเฮ็ดมาให้จากชัยภูมิ
ย่างอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นอึ่งนะนะครับ คือเป็นอาหาร
เฒ่าครับ
โปรดของโปรดของชอบของน้องเนาะนะครับ
ต้มอึ่งกับย่างอึ่งมาให้
นี่คือ นักร้องดังเนาะ นักร้องหมอลำดัง แต่ว่า ชอบกินอาหารแบบนี้นะครับ อาหารแบบบ้านๆ อาหารแบบ
ครับแม่ว่ายิง
เอ่อ คนต่างจังหวัดเขารับประทานกันเนาะ
พี่หญิงอร่อยเลยกิน
แถว ภาคพื้นอีสานเนาะ จะชอบกินนะ นะ เรียกได้ว่าอาหาร อาหารป่าเนาะ เพราะว่าอึ่งมักจะอยู่ตามป่าเนาะนะครับ
พระเอกกำลังไปเฮ็ดแจ่ว
คนที่จะออกไปจับได้ก็คือชาวบ้านเนาะ
มันไข่ด้วย
ที่อยู่ เอ่อ ละแวกที่มีป่าเนาะนะครับ
พี่ผม
ในวันที่ฝนตกนะครับ
เคยกินบ่
อึ่งก็จะออกมานะครับเรียกได้ว่าออกมาหาคู่จับคู่หรือ
ครั้งที่สอง บ่ย่างเลย
เอ่อมาผสมพันธุ์นะครับ
ให้แม่หน่อยกินน้ำเนี่ย
เราก็จะเห็นภาพแบบนี้อยู่ประจำเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับกับการ
เคเอฟซีครอบกับเบิร์เนาะก็ยังได้แบบได้กินแบบ
ที่น้องมีความสุขทุกครั้ง
เอ่อ อย่างเดียว
ที่ได้
เค เอฟซี
รับประทาน
ที่บ่ วัยรุ่นกิน
ต้มอึ่งหรืออึ่ง
เค เอฟซี
เป็นอาหารประเภทอึ่งปิ้งย่างอะไรพวกนี้นะครับ ปิ้งย่างอึ่งนะครับ น้องจะมีความสุขนะ
เออ แกกินแต่ไข่
กับการได้กินไข่อึ่งนะครับ
ใส่เบิ้งโตมาดู
เพราะว่ามันจะมีความเอ่อ มันนะนะครับสำหรับอึ่งนะ ถ้าใครเคยได้กินนะครับ ไข่อึ่งจะมีความมันนะครับ หอมมันอร่อย
โอ้ย
นะครับ
ขนาด
เมนูส่วนใหญ่ก็จะมีต้มเนาะ
กินอึ้งซื้อแต่หักเนาะ
จะเป็นต้มแล้วก็
ฮะ
จะมีปิ้ง มีย่างอะไรประมาณนี้นะนะครับ
ว่าเจ้าไปเฮ็ดคืน
นี่คืออาหารที่
เบิ่งแม่หน่อย
คน เอ่อ ทาง เอ่อ ต่างจังหวัดนะ ส่วนใหญ่ก็ภาคอีสานหรือคนภาคเหนืออะไรประมาณนี้นะที่จะรับประทานกันเนาะนะครับ
อร่อยอร่อยของโปรดครับ
แต่ว่าภาคอื่นๆอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ
ต้มอึ่งไข่อีกแล้วครับ
เอสก็ไม่แน่ใจนะครับว่า
พี่น้องคอยฟังเสียงแล้วครับพลังอึ่งมือแรง
อ่าคนภาคอื่นๆนี่จะกินหรือเปล่าเนาะแต่ว่าทางคนภาคอีสานภาคเหนือก็กินนะครับ
เข้ากรุ๊ปได้เลยครับ
เป็นอาหารที่เรียกได้ว่า โอ้ หายากนะครับ เพราะว่าฤดูกาล เอ่อ ช่วงที่จะได้รับประทานก็คือช่วงหน้าฝนเนาะนะครับ ช่วง ฝนแรกฝนที่สองอะไรประมาณนี้นะ ที่หลังจาก
มันมันดีไหม
เอ่อตัวอึ่งเนาะจำศีลอยู่ช่วงก่อนที่ฝนจะตกอึ่งก็จะจำศีลเก็บตัวเนาะนะครับพอฝนตกตัวอึ่งก็จะปรากฏตัวนะนะครับเรียกได้ว่าก็ทำให้ประชาชนคนทั่วๆไปเนาะก็ ออกไปจับอึ่งกันแล้วก็เอามาขายซึ่งเรียกได้ว่าก็แพงนะครับสำหรับตัวอึ่งนี่กิโลหนึ่งหลายร้อยบาทเลยนะครับก็เรียกได้ว่าสร้างรายได้ให้กับคนหรือชาวบ้านทั่วๆไปเนาะได้เอามาขายตามตลาดซึ่งก็นานๆทีถึงจะได้มีรายได้เป็นกอบเป็นกำจากการจับอึ่งเอามาขายนะซึ่งก็เรียกได้ว่าก็หลายๆคนก็เป็น เมนูโปรดของหลายๆคนเช่นกันเนาะไม่ใช่เฉพาะ น้องอุ๋งอิ๋งอย่างเดียวเนาะนะคนธรรมดาหรือคนหลายๆคนก็ชอบ เมนูเกี่ยวกับอึ่งเหมือนกันเนาะนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะครับการที่ได้รับประทาน ต้มอึ่งหรือปิ้งอึ่งย่างอึ่งก็แล้วแต่เนาะนะครับน้องจะมีความสุขและมีเอ่อเอ่อเรียกได้ว่าเหมือนมีพลังเนาะนะครับ กับการที่ได้รับประทานของโปรดนะของชอบเนาะนะครับ ก็จะมีนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีเอ่อ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะที่เอ่อ เอาไปให้น้องหลังเวทีเนาะอยู่บ่อยๆนะสำหรับต้มอึ่งหรือย่างอึ่งปิ้งอึ่งน้องจะได้ เอ่อรับประทานอาหารเมนูชนิดนี้ก็ เรียกได้ว่าก็จะมีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี บ้างเนาะบางทีก็ เอ่อทางพ่อเอกเนาะนะครับก็ไปซื้อ ตามตลาดก็มีเนาะเรียกได้ว่าก็มาต้มให้ น้องอุ๋งอิ๋งรับประทานที่บ้านบ้างเนาะนะครับส่วนตัวเอ่อแม่หน่อยเรียกได้ว่าก็ไม่รับประทานเนาะรับประทานเฉพาะ เอ่ออุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อเอกเนาะที่รับประทานกันนะครับแล้วก็จะมี บอสโจเนาะบอสโจก็รับประทานเช่นกันนะนะครับก็เรียกได้ว่าก็เป็นของชอบเช่นกันเนาะเรียกได้ว่า พ่อโจและน้องอิงก็จะมีเอ่อความละม้ายคล้ายคลึงกันเนาะมักจะกินอาหารเอ่อที่เรียกได้ว่าคล้ายๆกันเนาะอย่างเช่นเอ่อต้มอึ่งอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ อาหารอีกชนิดเนาะที่เรียกได้ว่าหลายๆคนจะต้องแบบเรียกได้ว่าโอ้โหไม่อยากจะเชื่อว่าน้องจะกินเนาะ เป็นซอยจุเนาะนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเนาะซอยจุเป็นอาหาร ทางภาคอีสานเนาะนะครับก็เป็นพวกเอ่อเนื้อดิบเนาะที่หั่นแล้วเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มเนาะนะครับหลายๆคน อาจจะเคยเห็นมาบ้างเนาะคลิปที่น้องกิน เนื้อดิบเนาะแล้วก็เอาไปจิ้มกับ น้ำจิ้มที่เรียกได้ว่าไม่อยากจะพูดเยอะเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นอาหารทางภาคอีสานเนาะก็เรียกได้ว่าช่วงนี้ก็
กินปะ
ควรจะงดกินเนาะเพราะว่า ก็จะมีเอ่อโรคนะโรคระบาดช่วงนี้ก็เป็นโรคที่ระบาดที่ตามที่มีข่าวอยู่ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าควรจะเลี่ยงเนาะนะครับก็เรียกได้ว่าซอยจุนี่ก็จะเป็นเมนูเด็ดของเอ่อพ่ออาชิตะเนาะนะครับแล้วก็พ่อเอกเนาะก็จะเห็นบ่อยๆเนาะรับประทานอยู่ เอ่อที่บ้านเวลาที่ได้กลับไปที่บ้านน้องเนาะนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเมนูของ เอ่อชอบอีกเมนูหนึ่งของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับสำหรับเอ่อน้องอุ๋งอิ๋งนะครับไม่ว่าจะชอบ กินอาหารหรือรับประทานอาหารชนิดไหนนะนะครับ
ตบมือก่อนค่ะจะไปว่ากัน
เราก็ ดีใจเนาะกับน้องที่น้องก็มีความสุขกับการรับประทานอาหารก็แล้วกันเนาะนะครับไม่ว่าอาหารชนิดนั้นจะเป็นแบบไหนเนาะหลายๆคนก็อาจจะ
ไปอยุนี่เด้อเดี๋ยวจะเฝ้าเด้อได้คลิปแล้วก่อน
เอ่อไม่ชอบหรือยังไงก็ไม่ว่ากันเนาะนะครับก็ส่วนตัวน้อง
ได้สิบแปดล้านข่อยแบ่งตามความเหมาะสมเลยพี่น้องครับผู้หญิงคนจับให้ครับ
น้องก็เป็นเด็กบ้านๆคนหนึ่งเนาะก่อนที่น้องจะมีชื่อเสียงโด่งดัง น้องก็เป็นคนธรรมดานะครับก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนคนธรรมดาหรือคนบ้านนอกคนต่างจังหวัดเนาะน้องก็รับประทานอาหารแบบธรรมดาเหมือนคนทั่วไปเนาะนะครับ ซึ่งก็ไม่แปลกนะที่น้องจะ เอ่อติดนิสัยกับการเอ่อใช้ชีวิตเรียบง่ายรับประทานอาหารง่ายๆเนาะกินอะไรง่ายๆเนาะนี่คือซุปตาที่เรียกได้ว่าเอ่อไม่เคยลืมตัวเนาะเคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเนาะใช้ชีวิตง่ายๆกินอะไรง่ายๆนะนะครับก็เป็นความสุขของน้องแล้วกันเนาะสำหรับ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ท่านใดคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์เนาะคำพูดคำจาผิดพลาดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะแล้วเอ่ออย่าลืมกดติดตามช่องของเราให้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปแล้วสวัสดีครับ